หลักสูตรการเรียนรู้แบบบูรณาการ อ้อย ของดีห้วยทราย ในการจัดทำหลักสูตรการเรียนรู้แบบบูรณาการ นักเรียนแต่ละคนจะมาร่วมกันระดมความคิดถึงหัวข้อที่ตนเองอยากรู้ และหัวข้อที่ตนเองสนใจ ให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน จนเกิดเป็นหน่วยการเรียนรู้บูรณาการเรื่อง อ้อย ของดีห้วยทรายขึ้น อันเนื่องมาจากสภาพชุมชนที่โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ตั้งอยู่ ชาวบ้านมีความนิยมในการปลูกอ้อย กลายเป็นพืชเศรษฐกิจของชุมชน และมีการสร้างผลิตภัณฑ์ชุมชนที่เกี่ยวกับอ้อยอย่างหลากหลาย อีกทั้งยังช่วยลดการเผาซากอ้อยหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อป้องกันมลพิษทางอากาศที่จะเกิดขึ้น ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพของคนในชุมชนในระยะยาว ในการจัดทำหลักสูตรบูรณาการเรื่องอ้อยของดีห้วยทรายนั้น โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ได้ประยุกต์ใช้องค์ความรู้จากศาสตร์ต่างๆ ใน 8 กลุ่มสาระวิชา โดยประยุกต์นำมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มาจับเข้ากับหัวข้อที่สัมพันธ์กับการเรียนรู้เรื่องอ้อย เพื่อให้นักเรียนได้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่ได้เรียนรู้ในรายวิชา กับสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น โดยนักเรียนแต่ละระดับชั้นจะได้เรียนรู้ในหัวข้อที่แตกต่างกัน ชั้นม.1 เรียนรู้เรื่องการทำขนมปังไส้ทะลักจากครีมอ้อย ชั้นม.2 วุ้นน้ำอ้อย ชั้นม.3 บัวลอยน้ำอ้อย ชั้นม.4 กระดาษจากใบอ้อย ชั้นม.5 น้ำหมักจากชานอ้อยสำหรับเลี้ยงวัว และชั้นม.6 ปุ๋ยหมักจากชานอ้อย โดยเริ่มต้นนักเรียนจะได้เรียนรู้การปลูกอ้อย การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากอ้อย จากปราชญ์ชาวบ้านที่ได้มาสาธิตการปลูกอ้อย สาธิตการทำน้ำอ้อย และสาธิตองค์ความรู้ต่างๆเกี่ยวกับอ้อย เพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้เบื้องต้น และเพียงพอสำหรับการนำไปต่อยอดทั้งในชีวิตประจำวัน และต่อยอดสำหรับการเรียนการสอนในแต่ละรายวิชา
เรามีขี้วัวขี้หมูขี้ไก่อะไรเอาปุ๋ยคอกวางก็อยู่นะครับ แล้วก็
นักเรียนได้เห็น ได้เรียนรู้ ได้ลงมือปฏิบัติจริง จนเกิดเป็นการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เมื่อกลับมาที่โรงเรียน นักเรียนก็ได้เรียนรู้ในแต่ละรายวิชาตามหัวข้อที่กำหนด ได้เรียนรู้จากการปฏิบัติ และนำองค์ความรู้ที่ได้มาพัฒนาเป็นนวัตกรรม พัฒนาเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ และสามารถทำให้เกิดทักษะชีวิต และทักษะอาชีพที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในอนาคต ก่อให้เกิดรายได้สำหรับตนเองและครอบครัว และยังช่วยลดภาวะโลกร้อนโดยทางอ้อม ซึ่งจะช่วยลดการเผาอ้อย และนำเศษวัสดุที่ได้จากอ้อย มาแปรรูปให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า และนี่ก็คือหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการของโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์ อ้อย ของดีห้วยทราย ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข และครูก็สนุกกับการสอนนั่นเองครับ